สวัสดีครับพาย
สวัสดีครับ
เป็นไงตอนนี้สภาพร่างกายการเตรียมตัวเป็นไงบ้าง
ก็ หยุดไปยาวเลยครับ
ฮะหยุดยาวเลย
ใช่
งั้นผมเราอาจจะต้องถามย้อนไปนิดนึงไฟต์ที่แล้วเป็นไงครับเจ็บเนื้อเจ็บตัวตรงไหนบ้างครับ
ไฟต์ที่แล้วที่ต่อยกับพี่โอก็
อือฮึ
ไม่เจ็บ เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะหรอกอ๋อฮะก็แต่โอเคเราอยากจะพักร่างกายเนาะ
ไม่เจ็บเยอะเท่าไหร่ ใช่ครับ
โอ้มีโปรแกรมอีกทีคิดว่านานไหม
ก็นานแล้วครับ
นานเหรอ
น่าจะอีกนานอยู่ครับ
โอ้น่าจะอีกนานนะแต่ดูเหมือนว่ามีคนสนใจในตัวคุณ
ครับผม
คนคนนั้นก็คืออัสลามจอนออติคอฟเขาสนใจในตัวคุณมากเป็นไงบ้างครับเขาเรียกหาเขาคอหาคุณ
ครับ ครับ ก็เขาก็เป็นดาวรุ่งขึ้นมา
อืม
ก็วันนั้นผมก็ไปเวทีเฉยๆผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเรียกด้วย
อืม
ก็ไปนั่งดูเฉยๆ
อืมไผ่ไปนั่งดูเฉย
แล้วเขาใช่ครับเขาก็เรียกเพราะว่าเขาสดไงเพราะว่าผมอยู่ในแรงค์ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืม น่า อืมเออตอนนี้
ใช่
พอตอนนี้ไผ่แรงเท่าไหร่ครับ
สี่ครับ
อันดับสี่นะก็เหมือนว่าเขาต้องการจะได้แรงจากเราอะนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราในมุมมองเราคิดว่าออริคอฟเนี่ยจุดเด่นเขาคืออะไรครับ
จุดเด่นของเขาก็คือ แบบ เขาสายตาดีครับ
อือฮึ
รวดเร็ว
มวยทรงนี้มวยแผนการอย่างนี้เป็นไงครับคุณเป็นไงหนักใจไหมถ้าได้เจอกัน
หนัก หนักใจไหมก็ต้องดูบนเวทีครับ
ก็ต้องดูเองทีแต่ถ้าเกิดได้เจอจริงๆไผ่คิดว่าตัวไผ่เองจะมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ ผมว่า ก็ให้ไปเต็มร้อยครับเพราะว่า
อือฮึ
บนเวทีผมก็สู้เต็มร้อยอยู่แล้ว
อืมเพราะเรา
ผมไม่มีอ่อนข้ออยู่แล้วครับ
ก็สู้เต็มที่
ใช่
ทุกไฟท์ทุกครั้ง
ใช่
แล้วถ้าเกิดถามใจเราเป็นไงนะครับถ้าเกิดเขาคอมาอย่างนี้เราอยากที่ยังเจอเขาไหม
ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เจอกัน
อืม
ครับ
มันจะสนุกไหมครับ
สนุกแน่นอน
<laughs> อีกคำถามหนึงครับคำถามสุดท้ายครับโอซึ่งเพิ่งต่อยกับไผ่มาเนาะ
ครับผม
เขามีโปรแกรมหมายว่ามีโปรแกรมจะต้องเจอทางด้านของรถถัง
ครับ
อันนี้ในมุมมองของไผ่คิดว่ามวยคู่นี้เป็นไงครับ
ก็ อย่างพูดถึงพี่รถถังก่อนเลยเขาเป็นมวยสไตล์แบบ บู๊ดุดันดีครับเขาเป็นมวยที่แข็งแกร่ง
อือฮึ อือฮึ
ส่วนตัวพี่โอก็เป็นมวยที่ ผ่านสิ่งเหนือเสือใต้มาเยอะเหมือนกันก็
อือฮึ
คนนี้ก็สนุกครับ
อือฮึแข้งของโอเป็นไงดูท่าทางจะสามารถหยุดถังได้ไหม
ก็ ต้องรอดูวันนั้น
อืมแต่ถ้าเกิดพูดถึงอ่ะถ้าเกิดให้น้ำหนักอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเออ
ให้น้ำหนัก ก็ ผมว่าก็ ไม่รู้ครับ ต้องดูคนรับอ่ะ
อืมเอาเป็น50-50แล้วกัน
50-50
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับไผ่ที่ให้ข้อมูลกับเรานะฮะคุยกับเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับไผ่
ครับผม ครับ สวัสดีครับ